สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel ดีถูกฟรีนะครับ ในบทนี้เราจะมาดูการฟิลเตอร์หาวันที่กันนะครับ สมมุติว่าผมต้องการวันที่ 16 เดือน 8 อันนี้ คลิกขวา Filter Filter by Selected Cells Value อย่างที่เราเคยเรียนกันไปแล้วในบทเรื่องของฟิลเตอร์นะครับ แต่ตอนนี้เราต้องการจะฟิลเตอร์เป็น date range ครับ หรือช่วงวัน แล้วอยากจะเขียนเป็น VBA แทนนะครับ ให้มีกล่องขึ้นมาถามว่าจากวันไหนถึงวันไหนแทนที่จะมาใช้ไอตัวฟิลเตอร์ปกติด้วยคำสั่ง date filter แล้ว between ตรงนี้นะครับ เราจะเขียนโค้ดกัน โอเคครับ มาเริ่มกันเลยครับ ผมขอลบบรรทัด ลบคอลัมน์ว่างๆออกไปก่อนนะครับ จะได้เริ่มกันที่ Sales A1 เลย เริ่มต้นเราก็ไปบันทึก macro เหมือนเดิมครับ Developer ต่อด้วยตัว Record Macro นะครับ ก็ตั้งชื่อครับ Date Filter แล้วก็โอเคไป จากนั้นก็กด Filter เลยครับ แล้วก็เลือกตรง Date Date Filter Between ก็สุ่มวันที่ไปเลยนะครับ เอานี่ครับ 4 เดือน 8 ไปถึง 10 เดือน 8 ละกันครับ โอเค เราก็ได้ช่วงวันที่มาลักษณะนี้นะครับ จากนั้นเราก็ไป stop recording ครับ กดฟิลเตอร์ออกนะครับ ไปที่ macro แล้วก็ตรง date filter ที่เราทำไว้เมื่อกี้ edit เข้าไปแก้ไขโค้ดครับ ก่อนอื่นก็ประกาศตัวแปรก่อนเลยนะครับ ผมลบหมายเหตุเขียวๆออกไปก่อน แล้วก็ประกาศตัวแปรครับ dim f นะฮะ from as date เสร็จแล้วเอาตัวถัดมาก็ dim t หมายถึง to นะครับ as date ตัวแปรเป็นประเภทวันที่นะครับ as date แล้วก็เริ่มรับค่าครับ f เท่ากับ input box คือให้มีกล่องขึ้นมาถามนะครับ ว่าอยากได้วันไหน แล้วก็ from ฟันหนูนะครับ input box จะเป็นคำถามว่าจากไหน แล้วก็ t เท่ากับ input box วงเล็บ to เราก็ได้ตัวแปร 2 อัน ซึ่งจะรับค่าจาก input box ทั้งสองคือวันที่ไหนถึงไหน จากนั้นก็แค่มาแก้ตรงวันที่นี้ครับ ป้ายออก เพราะอันนี้เป็น fixed date นะครับ เราต้องการให้มันถามว่าจากไหนถึงไหน เนื่องจากมันเป็นตัวแปรนะครับ มันต้องอยู่นอกเครื่องหมายฟันหนู แล้วเอาตัว alpha and and หรือ and ที่เลข 7 ในคีย์บอร์ดนะครับ มาใส่เป็นตัวเชื่อมกับ f ครับ ตรงนี้ก็เช่นกันนะครับ ผมลบวันที่ออกแล้วไปใส่นอกเครื่องหมาย And T ผมพิมพ์ตัวเล็กหมดเห็นไหมครับพอผมกดลูกศรลงมันจะกลายเป็น F ใหญ่ T ใหญ่ให้ นะครับ ถ้าเราพิมพ์ถูกตามตัวแปรมันก็จะแปลงให้ลักษณะนี้ โค้ดง่ายๆครับ ก็จบแค่นี้เองแล้วเราก็ปิดไป ตอนนี้ลองดูนะครับ ผมจะ ไปกด macro ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรง Date Filter ตรง Option นะครับ ผมจะใส่ Shortcut Key ให้มันนะครับ โดยกด Shift A Shift ค้างไว้นะครับ และ A ก็จะเป็น Control Shift A แล้วก็โอเคไป แล้วก็ปิดไปนะครับ ลองดูครับ ผมกด Control Shift A มันก็จะถามว่าจากวันที่ไหนถึงวันที่ไหนนะครับ เห็นไหมครับ มันล็อกให้เรียบร้อยแล้ว ส่วน format ในการกรอกนะครับ จะเดือนก่อนวันหรือวันก่อนเดือนขึ้นอยู่กับเครื่องของแต่ละคนนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับตัว Excel นะครับ ใน Control Panel Regional Setting ตั้งไว้เป็นเดือนก่อนหรือวันก่อนก็ตามนั้นครับ นี่ก็จบเรื่องของ Date Filter นะครับ สวัสดีครับ
สำหรับใครที่สนใจเรียนเต็มๆแบบเป็นขั้นเป็นตอน ตั้งแต่ไม่เป็นจนเก่งนะครับ คลิกลิงก์ด้านล่างเข้าไปดูรายละเอียดหลักสูตรพร้อม preview บางส่วนได้เลยนะครับ
ถ้าคิดว่าคลิปนี้หรือ Channel นี้มีประโยชน์ รบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เวลามีความรู้ใหม่ๆออกมา จะได้รับการแจ้งเตือนก่อนครับ สวัสดีครับ